ท่านผู้ชมบ้านหางคอนบ่เป็นจุดตำอิดที่ฝรั่งเศสเนาะจะเลือกเอาให้เป็นที่ท่าหรือว่าท่าจอดกำปั่นรบทั้งสองลำอยู่ที่ดอนคอนได้ แต่เป็นสิ่งที่ตั้งเพื่อพยายามหาวิธีหลีกเลี่ยงผ่านน้ำตกคอนพะเพ็งอันร้ายแฮงเพื่อขึ้นไปหาบ่อนที่น้ำสงบอยู่ทางเหนือแก่งนั่นเอง
สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตามพี่โจในการถ่ายทำโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวในสี่แขวงภาคใต้กันต่อนะครับ ซึ่งวันนี้พี่โจอยู่ที่ดอนเดชนะครับ ก็ได้เห็นวิถีการดำรงชีวิตของชาวดอนเดชนะครับ ดอนเดชนี้ขึ้นกับเมืองโขงแขวงจำปาสัก โดยเฉพาะในฝั่งของท่านากระสังหรือว่าหมู่บ้านนากระสังนะครับ น่าสนใจมาก วิถีการดำรงชีวิตของชาวบ้านระหว่างนากระสังกับดอนเดชนั่นก็คือตื่นเช้ามาก็จะออกสู่แม่น้ำโขงไปหาปลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ดักข่าย การใส่เบ็ดต่างๆ นอกจากนั้นแล้วชาวบ้านยังอาศัยเอาน้ำนะครับ ในแม่น้ำโขงมาทำกสิกรรมปลูกฝังและเลี้ยงสัตว์อีกด้วย นอกจากนี้นะครับ การที่จะสร้างบ้านเรือนต่างๆ ก็นำเอาทรายนะครับ จากแม่น้ำโขงนี่ขึ้นมาทำพี่โจออกจากดอนเดชนะครับ มุ่งหน้าสู่หางคอน ซึ่งเป็นจุดที่พี่โจจะถ่ายทำในการโปรโมทครั้งนี้ เพราะว่าเน้นไปที่การท่องเที่ยวด้านของประวัติศาสตร์นะครับ น่าสนใจมาก เนื่องจากว่าหางคอนจุดนี้ครับเป็นจุดที่ฝรั่งเศสในสมัยก่อนนั้น ยึดเอาเป็นหัวหาดในการนำเรือรบต่างๆนะครับ จากทะเลเข้ามาอยู่ณจุดนี้
จุดที่เรายืนอยู่นี่แม่นจุดในการมาเที่ยวชมเบิ่งปลาคานั่นก็คือบ้านหางคอน และในบ้านหางคอนนี่ก็สิมีแหล่งท่องเที่ยวด้านของประวัติศาสตร์เนาะก็สิมีเราจะเห็นว่ามีถังน้ำมันถังน้ำมันตอนสมัยสงครามพุ่นแหละก็สิมีรถไฟ
พี่โจเล่าให้ฟังว่าณบ้านหางคอนนี้ที่ฝรั่งเศสเอามาเป็นจุดในการพักเรือรบต่างๆ นั่นก็คือว่าทางฝรั่งเศสนะครับไม่สามารถที่จะนำเรือรบนะครับขึ้นไปยังบริเวณของนากระสังได้ เนื่องจากมีน้ำตกสองจุดนะครับที่กั้นไว้นั่นก็คือน้ำตกคอนพะเพ็งและน้ำตกหลีผีนั่นเองครับ
บ่สะดวกอาจจะมาทาง อ่านากระสังที่ตรงไปเลย ยังคอนพะเพ็งเลยก็ได้เหมือนกันถ้าว่าสะดวกอะไรก็ไปทางนั้นเนาะ
ณจุดนี้ครับน่าสนใจครับพี่โจยังเล่าให้ฟังว่าที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นหัวของรถไฟ และก็เห็นถังน้ำมันต่างๆนี่มันมีที่ไปที่มานะครับ เดี๋ยวเราไปฟังพี่โจกันว่าพี่โจจะพูดถึงสิ่งเหล่านี้อย่างไรบ้างไปฟังกันครับ
ส้มการคิดสร้างทางรถไฟจากดอนคอนหาดอนเดชเนาะแม่นเพื่อเปิดประตูสู่แม่น้ำของทางตอนเทิงแก่งน้ำตกคอนพะเพ็งของประเทศลาวเฮาเนาะถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม แก่งคอนพะเพ็งก็ยังเป็นโขดหินขวางกั้นเนาะกีดตันทางเรือขนส่งทางน้ำตามลำแม่น้ำของจากไซง่อนเข้าสู่ประเทศจีนก็ซึ่งเป็นเป้าหมายสุดท้ายของฝรั่งเศสในสมัยนั้นเนาะข้อขัดแย้งระหว่างสยามกับฝรั่งเกี่ยวกับชายแดนด้านของแม่น้ำของเอ่อก็ยังทวีความรุนแรงอยู่พร้อมกันนั้นกำปั่นกำปั่นกำปั่นรบเนาะทางทะเลของฝรั่งเศสก็เล็งเป้าเนาะเข้าไปใส่บางกอกเพื่อทูขวัญ <laughs> เซ็นสัญญาชายแดนเขตนี้โดยไว้เนาะเพื่อฝรั่งเศสจะได้ฮีบฮ้อนนำเอาเรือรบขนาดน้อยขึ้นไปให้วิดแก้งน้ำตกนี่เนาะและได้แล่นเข้ารักษาความสงบตามแม่น้ำของนั่นคือเป็นจุดประสงค์ของการเฮ็ดทางรถไฟในสมัยนั้น
น่าสนใจมากครับ พี่โจบอกว่าการที่ฝรั่งเศสสร้างทางรถไฟจากหางคอนไปดอนเดชก็เพื่อที่จะนำเรือรบนะครับนำเรือรบเนี่ยจากหางคอนไปดอนเดชนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่า ถ้าไปทางน้ำไม่สามารถจะไปได้ ติดน้ำตกอยู่สองจุด นั่นก็คือคอนพระเพ็งกับหลีผีนะครับ ก่อนหน้านั้นฝรั่งเศสมีแนวคิดที่จะระเบิดโขดหินแก่งต่างๆที่หลีผีนะครับ เพื่อให้กระปั่นของเขาเนี่ยสามารถที่จะขึ้นมาได้ แต่ว่าณจุดนั้นหรือว่าณวันนั้นนะครับ เหตุการณ์ข้อพิพาทต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้น เนื่องจากว่าชายแดนดังกล่าวมันติดกับสยาม เพราะฉะนั้นแล้วฝรั่งเศสไม่สามารถที่จะกระทำได้ เมื่อฝรั่งเศสไม่สามารถที่จะระเบิดแก่งหินต่างๆของหลีผีได้ จึงกลับมาสร้างทางรถไฟนั่นเองนะครับ ในการที่ฝรั่งเศสจะเอาเรือรบนะครับขึ้นมาตามลำแม่น้ำโขงนี่ก็เพื่อที่จะกดดันสยามนะครับ ให้สยามเนี่ยเซ็นสัญญาสงบศึก ก็ถือว่าเป็นที่น่าสนใจมากนะครับ ก็ทางสปป.ลาวนะครับ โดยเฉพาะทางด้านของกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวนะครับ จึงหยิบเอาจุดนี้แหละครับ มาเป็นการท่องเที่ยวนะครับ เรื่องของประวัติศาสตร์อยู่ที่ดอนเดชนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมในตอนต่อไปนะครับ ซึ่งพี่โจจะเดินทางไปยังมิสเตอร์เวียงเพื่อไปชิมกาแฟนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ